สวัสดีครับ ผมวรเดช ละอสุวรรณ Training Executive ของบริษัท Cosway ประเทศไทยจำกัด วันนี้จะขอแนะนำผงซักฟอก Ecomax ของ Cosway ครับ ก่อนอื่นผมจะต้องสร้างสถานการณ์การซักล้างนะด้วยการใช้ น้ำยารีดเรียบของทั่วไปในท้องตลาด เพื่อที่จะสร้างสถานการณ์โดยใช้ แป้งที่มีส่วนผสมอยู่ในสารละลายตัวนี้ทำปฏิกิริยากับ สารละลายไอโอดีน ต่อไปนี้ผมจะใช้ทั้งสองส่วนนี้เป็นการสาธิตการ ซักล้างโดยบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของผงซักฟอก โดยเราจะใช้ผงซักฟอกในท้องตลาดนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตให้ดูว่าประสิทธิภาพระหว่างผงซักฟอกทั่วไปกับของ Ecomax นั้นมีประสิทธิภาพแตกต่างกันอย่างไรนะครับ 1 ช้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ 2 ช้อนดูประสิทธิภาพในการทำงานของผงซักฟอกของยี่ห้อทั่วไปนะครับ ทีนี้เราจะใช้ของ Cosway นะครับ โดยที่เราจะ ใช้เพียงแค่ปลายช้อนนะฮะ คือจะประมาณเปรียบเทียบเห็นว่าประมาณสัก1ต่อ20 เท่านะครับ อันนี้เราสมมุติเพียงเป็นประมาณ 20 เท่าของผงซักฟอกนะฮะ จากนั้นจะเห็นว่าการทำความสะอาดของ Ecomax นะทำความสะอาดได้ชัดเจนมากกว่า แล้วผงซักฟอกตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือทำการละลายสิ่งสกปรก โดยไม่ให้ย้อนกลับมาเกาะเส้นใยได้ใหม่ แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดสนิมกับเครื่องซักผ้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจที่จะเลือกผงซักฟอกไปใช้ ผมขอแนะนำ Ecomax นะครับ ต่อไปนี้นะครับเราไปชมการสาธิตที่ให้ใกล้เคียงกับการซักล้างจริงๆนะครับ โดยใช้ผ้าที่ มีความสกปรก และผมก็อยากจะใช้สารละลายไอโอดีนนะครับ เป็นตัวทำสิ่งสกปรกบนผืนผ้านะครับ แก้วแรกนะครับผมจะใช้โซดาไฟซึ่งทั่วไปของผงซักฟอกเขาจะนิยมใส่ลงไปเพื่อเป็นการซักล้าง หลายคนเลยก็ไม่ทราบว่าอ๋อซักล้างผ้าขาวสะอาดอย่าลืมนะครับว่าโซดาไฟเนี่ยใส่ลงไปแล้ว มันจะทำให้ผ้าของคุณขาวก็จริง แต่จะทำให้ผ้าเนี่ยขาดยุ่ยได้เร็วขึ้น แก้วที่2ผมจะใช้นะอันนี้แค่1ช้อนนะครับ ผงซักฟอกยี่ห้ออื่นนะครับ แก้วสุดท้ายเราจะใช้ของ Ecomax ของเรานะครับ เราจะยังใช้แค่ปลายช้อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้ผ้าที่เตรียมไว้นะฮะ อันนี้ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันเป็นโซดาไฟนะครับ ชิ้นที่2นะครับ นี่เป็นของผงซักฟอกยี่ห้อ ในท้องตลาดนะครับ ส่วนนี้เป็นของ Ecomax นะครับ การซักผ้าควรจะมีการแช่ผ้าเอาไว้เพื่อให้ประสิทธิภาพของผงซักฟอกได้ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คุณจะมองเห็นแล้วว่าในแก้วแรกที่มีโซดาไฟเนี่ย คุณดูแล้วเหมือนกับว่าโหผ้ามันสะอาดได้เลยแทบจะเหมือนกับไม่ต้องซักขยี้เลยใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ของยี่ห้อนะครับเราจะทำการซักเพราะเครื่องซักผ้าก็จะมีการซักทำให้ผ้าเป็นไงฮะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมานะครับ ของเราก็Ecomax นะครับที่มีผ้านะ ซักเครื่องซักผ้าหมุนไปหมุนมาก่อนนะครับ อันนี้เน้นย้ำนะครับว่าของ Ecomax นั้นถ้าเป็นไปได้ให้คุณแช่ผ้าทิ้งอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงจะทำให้ประสิทธิภาพของผงซักฟอก Ecomax ทำงานได้ดีขึ้นนะครับสำหรับการทดลองครั้งนี้นะครับเราไม่ได้ทำการแช่ผ้าไว้ก่อนซักท่านผู้ชมก็จะยังเห็นประสิทธิภาพของการทำงานของ Ecomax ได้เป็นอย่างดีนะครับเราไปดูผลของการสาธิตกันเลยครับผมจะเอาชิ้นผ้านะครับที่ผ่านการซักแล้วออกมานะครับ คุณเห็นว่าโซดาไฟทำงานหน้าที่ของเขาดีมากเลยคือผ้าขาวสะอาดนะครับส่วนของ ยี่ห้อ ทั่วไปที่คุณซื้อได้จากท้องตลาดทั่วไปนะครับ ดูนะครับว่าอาจจะยังมีคราบบ้างนะครับส่วนของ Ecomax นะครับถ้าคุณดูใกล้ๆแล้วจะเห็นว่าอันนี้ซักผ้าได้สะอาดเอี่ยมและไม่มีสารเคมีเจือปนแต่ตัวนี้ยังซักได้ไม่ดีนักส่วนอันนี้ ผมไม่กล้าที่จะจับมาบีบเพราะว่ามันจะเป็นโซดาไฟมันอาจจะกัดมือได้นะฮะเพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วว่าการ จะตัดสินใจในการใช้ผงซักฟอกในการที่ทำความสะอาดเสื้อผ้าในครัวเรือนของคุณฮะ Ecomax จาก Cosway ยินดีจะให้บริการท่านอยู่แล้วครับ